โหอะไรเนี่ยกินไอติมมันไม่อิ่มแล้วหน่อยกินไก่อิ่มกว่าตั้งเยอะ โอ้ยอะไรเนี่ยแม่นี่เอาใจโฟกัสตลอดเลยฟิล์มไม่เห็นได้อะไรเลยขออะไรเนี่ย
โอ้ส่วนพี่ฟิล์ม
ครับผม
แม่วางของไปแล้วว่าเดี๋ยวพี่ฟิล์มไปนั่งหลังรถแล้วกันเนาะ
ฮะแม่
หืม
ทำไมฟิล์มไม่ได้กินน้ำส้มมาแม่
อืมก็ฟิล์มมันชอบกินน้ำเปล่าไม่ใช่เหรอ
เอ้า
น้ำส้มอะมันมีแก้วเดียวก็ต้องให้น้องก่อน
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
อืม นี่ก็เย็นแล้วเนี่ยเด็กๆยังไม่กลับมาเลยสงสัยมัวเล่นที่โรงเรียนกันแน่ๆเลยเนี่ย
ทำอะไรครับแม่
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วค่ะแม่
เขียนกระดาษอะไรกันมาเนี่ยวันนี้
ข้อสอบค่ะแม่
เป็นยังไงทำได้ไหมลูก
ได้ค่ะแม่นี่ค่ะของหนู
ผมก็ทำได้
โอ้ โหได้คะแนนตั้ง เก้าสิบเก้าจุดห้า เต็มร้อยเก่งมากเลยลูกอีกแค่ครึ่งคะแนนโอ้เก่งจริงๆเลยลูกแม่
ค่ะแม่
เอ้าวันนี้โฟกัสก็สอบเหรอนี่ฟิล์มก็สอบเหมือนกันวันเนี้ยนี่แม่ดูคะแนนฟิล์มนี่ นี่
ไหนดูซิได้เท่าไหร่
โอ้พี่ฟิล์มนี่เต็มร้อยเลยอะ
ร้อยเต็มร้อย
โอ
แต่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วพี่ฟิล์มก็ทำได้เท่านี้อยู่แล้วแต่ดู
้
เอ้า
น้องสิ ใช้ได้เลยลูก
เป็นยังไงคะแม่หนูตั้งใจมากๆ
เก่งมาก
เออ
เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้ดื่มนะ
เลย อ๋อได้ค่ะแม่
นั่งรอแม่แป๊บนึง
โอ้อะไรเนี่ยนี่เราทำได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มวะเนี่ยเพื่อนแต่แม่ไม่ชมเราเลยอ่ะนี่กัดได้คะแนน เก้าสิบเก้าจุดห้าเนี่ย แม่ชมน้องว่าเก่งมากแต่แม่ไม่ชมเราเลยอ่ะเลยได้คะแนนเต็มอ่ะ
ว้าว
แม่นี่ลำเอียงจริงเลย อะไรของแม่เนี่ยแม่ได้ชมแต่น้อง อะไรก็ไม่รู้
ก็แน่นอนนะพี่ฟิล์มโฟกัสเก่งอยู่แล้วแม่ก็ต้องชมโฟกัส
เอ้าเฮ้ยโฟกัสได้ยินได้ไงอ่ะนี่พี่คุยกับคนดูเนี่ย
โหพี่ฟิล์มพูดดังขนาดนั้นใครไม่ได้ยินก็บ้าแล้วมั้ง เฮ้ย
น้ำมาแล้วจ้า
อุ้ยน้ำส้ม
ว้าวขอบคุณค่ะแม่
อ้าว
น้ำส้มสำหรับคนเก่งของแม่เอาพี่ฟิล์ม
นี่
อ๋อ
น้ำเปล่าเพื่อสุขภาพลูก ดื่มเยอะๆนะเนี่ยเย็นๆเลยลูก
น้ำส้มน่ากินอ่ะ
เป็นไงสดชื่นไหม
น่าจะซ่าน่ากินนะเนี่ย ทำไมเราไม่ได้กินอ่ะ
อ ร่อยค่ะแม่
กินเยอะๆเลยลูก
แม่
หืม
ทำไมฟิล์มไม่ได้กินน้ำส้มมาแม่
อืมก็ฟิล์มมันชอบกินน้ำเปล่าไม่ใช่หรอ
เอ้า
น้ำส้มอะมันมีแก้วเดียวก็ต้องให้น้องก่อน
เอาแบ่งกันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เป็นพี่ก็ต้องเสียสละให้น้องสิเออแม่คิดอะไรออกละ
เอ้า
วันนี้นะสอบผลสอบคะแนนดีกันทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่แม่
เดี๋ยวแม่จะพาออกไปกินอะไรอร่อยๆข้างนอก
อุ้ย
เย้
อุ้ยเย้
ไปไหม
ไปแม่ไปไป
ไปค่ะแม่
เอาถ้าอย่างนั้นก่อนไปก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดกันให้เรียบร้อยก่อน
อุ้ยได้เลยแม่
เนาะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน
ได้
ดื่มน้ำก่อนก็ได้ลูก เก่งจริงไอ้ลูกแม่นี่
โอเคกินน้ำเปล่าก็ได้เดี๋ยวออกไปกินข้างนอกนะก็ต้องได้กินของดีได้กินเหมือนกันหมดแหละได้กินเท่ากันอ่ะของเหมือนกัน ไม่เหมือนอันเนี้ย น้ำเปล่าน้ำส้ม
อร่อยค่ะแม่
สดชื่นเนาะ
ค่ะ
ไม่ซ่าเลย อาบน้ำก่อนดีกว่า
ไป มาถึงห้างแล้วจะกินอะไรกันดีอะลูก
อืมหนูอยากกินไอติมอะค่ะแม่
อืม
อยากกินไก่อะกัส
พวกก็อยากกินไอติมมา
กินไก่ดีกว่าแม่
กินไอติมนะกินไอติมนะ
กินไก่ดีกว่า
อ๋อแม่นึกออกแล้วไปกินไอติมดีกว่า
กินไก่ อ่ะ
เฮ้ยเย้ไปกินกันค่ะแม่
เอ้า โหอะไรเนี่ยกินไอติมมันไม่อิ่มแล้วหน่อยกินไก่อิ่มกว่าต้องเยอะ โอ้ยอะไรเนี่ยแม่นี่เอาใจโฟกัสตลอดเลยพี่ไม่เห็นได้อะไรเลยขออะไรเนี่ย
ใครจะกินอะไรเลือกเลยลูก
ไม่เป็นมือนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินนี่ก็น่ากิน
อืมใช่ อืมอะไรดีเนี่ย
เลือกไม่ถูกเลย
อืม
เอาเด็กๆเลือกได้หรือยัง
โอ้ยังเลยค่ะแม่เนี่ยดูสิน่ากินไปหมดจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
อืมนั่นสิถ้าเกิดคิดไม่ออกงั้นเราไปกินไก่กันไหม
เออแม่โฟกัสจะกินไอติม
ไอติมก็ไอติม เฮ้ยอะไรดีเนี่ยมันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
เอาอย่างนี้ละกันไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวแม่เลือกให้
จริงเหรอคะแม่
ใช่จ้ะเดี๋ยวแม่เลือกให้นะเอาอะไรดีเนี่ย หรือเอาไปอันนี้ดีกว่า กับอันนี้นี่ไอศครีมมาแล้วเด็กๆ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วน่ากินทั้งนั้นเลยนี่นะครั้งนี้เราต้องได้ของดีแน่ๆอันใหญ่นี่น่าจะเป็นของเรานะเพราะว่าเราเนี่ยกินหมดเกิดกัดกินอันใหญ่นะพี่ว่ากัดคงกินไม่หมดอ่ะ นี่เลยอันเล็กของกัดพี่ว่านะของอันเล็กเนี่ยของโฟกัสแน่ๆเลย นี่น่ากิน
อุ้ย น่ากินจังเลย
คราวนี้นะเราจะกินให้อิ่มไปเลยเรากินดีกว่า
มาเดี๋ยวเรามาแบ่งไอติมกันดีกว่านี่เลยของพี่ฟิล์ม
อ้าว
อันนี้ของโฟกัสชอบไหมลูก
โอ้ขอบคุณค่ะแม่ ชอบมากๆเลยค่ะ
กินเลยจ้ะ
ว้าว
อืมกินให้หมดเลยนะเอาพี่ฟิล์มกินลูกเดี๋ยวละลาย
เอ้า มันของเราเป็นอ๋อครับครับครับเอาพูดก่อนแป๊บนึงเฮ้ยทำไมของเราได้อันเล็กเนี่ย เฮ้ยนี่มันต้องเป็นของเราอันนี้ต้องเป็นของโฟกัสสิ โหแม่ลำเอียงอย่างเงี้ยอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลยเพื่อนดูดิ อ่ะอันเล็กก็ได้
กินเลยลูกกินให้หมดเลยนะ
เขาจะกินหมดแน่
พี่ฟิล์มกินหมดหรือเปล่านะ
ๆอ๋อมันหมดครับ
พี่ฟิล์มไม่ต้องบ่นหรอกน้องตัวเล็กก็ต้องกินเยอะเป็นธรรมดาพี่ฟิล์มกินแค่นั้นก็พอแล้วกินเยอะๆนะโฟกัส
ค่ะแม่
อ้าว
อร่อยไหมลูก
นี่แม่ก็ได้ยินเหรอเนี่ยเราคุยกับคนดูเนี่ย โอ้พูดดังขนาดนี้ก็ต้องได้ยินแหละ อืมเรากินไปแค่ไม่กี่ทีนะก็หมดแล้วเนี่ย อืม
อร่อยจังเลย
อยากกินอันใหญ่จังเลย
เป็นไงโฟกัสอิ่มไหมลูก
โอ้อิ่มมากๆเลยค่ะแม่
ไม่อิ่มก็แปลกแหละกินไปสักขนาดนั้น
แม่ว่านะเดี๋ยวเราไปซื้อขนมกันต่อไหม
เฮ้ยก็ดีนะคะแม่
ไป
จริงครับแม่
ไปไปไป
ไป
ไปกินขนมกัน
ได้ขนมมาเต็มเล
ใช่ค่ะแม่
ย อ่ะเดี๋ยวแม่จะแบ่งให้ก่อนนะ
ได้ค่ะ
อ่ะของพี่ฟิล์ม
แม่
นี่ของโฟกัส
โห ขอบคุณค่ะแม่โห
เฮ้ยเนี่ยไงว่าแล้วเราต้องได้ถุงที่เล็กกว่าแน่ๆเลยเนี่ยเห็นตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะคะแม่
ใช่
ดูสิขนมเยอะแยะเลย
ชอบไหมลูก
ชอบมากเลยค่ะแม่
ไปเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าพี่ฟิล์มไป
อ๋อครับแม่ครับ
ได้ค่ะแม่ไปกันแม่
เฮ้ยอะไรเนี่ยแม่ลำเอียงมากๆเลยเนี่ย ขนมเราเนี่ยมีแค่นี้เอง โอ้โหถุงเดียวของโฟกัสอะโอ้โหถุงเบ้อเร่อเลยอย่างใหญ่ ให้ตายเถอะ ไปดีกว่า
มา
ถึงรถแล้วเย้
ไปลูกไป
แม่คะ
ทำไมลูก
ตอนนี้รู้สึกว่าหนูง่วงนอนมากเลยอะ
เอาง่วงนอนก็ไปนอนบนรถเลยลูกไป
ได้ค่ะแม่เย้
ขึ้นเลย นอนเลยนะ
ค่ะแม่
แม่วางของกัน อืม โอ้ส่วนพี่ฟิล์ม
ครับผม
แม่วางของไปแล้วว่าเดี๋ยวพี่ฟิล์มไปนั่งหลังรถแล้วกันเนาะ
ฮะ
จะได้ไม่กวนน้องด้วยเวลาน้องนอนไป
หลังรถเนี่ยนะแม่
ใช่เดี๋ยวแม่เปิดหลังรถให้มาตามแม่มา
เอ้ยที่มีเยอะแยะแล้วทำไมแม่นั่งหลังรถอ่ะ
โอ้ยอย่าไปกวนน้องแม่วางของไปแล้ว
กวน กวนอะไรอะแม่
อ่ะนี่ไงพี่ฟิล์มไปขึ้นรถลูก
เอ้า
เร็วๆจะได้รีบกลับบ้าน
นั่งตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ ตรงนี้แหละไปขึ้นมา
อ่ะ อ่ะอ่ะนั่งนั่งก็นั่ง โอ้โห
เออขับเข้าไปขับเข้าไปเดี๋ยวแม่จะปิดประตูแล้วนะ
ครับ โหอะไรเนี่ย ที่วางของก็น่าจะวางข้างล่างแต่ให้เรานั่งหลังเฉยเลย
ปิดแล้วนะลูก
อ่าครับ
ไปกลับบ้านกัน